สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG GO ค่ะ แล้ววันนี้เชงอยู่กับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ BYD Seal รุ่น Performance All Wheel Drive คันนี้เนี่ยเขาเป็นตัวท็อปขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ระยะทางที่วิ่งได้สูงสุดเนี่ยตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี จะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรค่ะ คันนี้เนี่ยราคาสูงกว่าคันพรีเมียมที่เชงเคยลองขับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เปิดตัวมาที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวยังไงวันนี้เชงจะลองขับในเมืองนะคะ แล้วก็ขับข้ามจังหวัดดู ตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่นะคะ ที่โรงแรม Moose Hotel นะคะ ที่นี่เนี่ยก็บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็มีจุดชาร์จรถไฟฟ้านะ ให้บริการถึง หก จุดนะคะ อย่างเมื่อ สอง วันก่อนเนี่ย เชียงใหม่ก็คือเต็มทุกที่เลยนะคะ ที่โรงแรมเนี่ย ที่นี่เองก็เต็มเหมือนกัน ก็สอบถามทางพี่เจ้าพนักงานก็บอกว่าอย่างจุดชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยก็มีมาชาร์จประมาณ สามสี่ คัน ก็ยังเหลือที่ว่างอีก สอง คันนะ ก็ถือว่าที่เนี่ยเขาจัดสรรจุดชาร์จไว้ให้ถึง หก ที่เนี่ย ณ ปัจจุบันก็ยังเพียงพอนะคะ ก็ใครสนใจก็มาลองพักที่นี่ได้นะคะ สิ่งที่เราชอบมากๆก็คือหมอนกับฟูกเขานุ่มสบายนะ นอนตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าได้พักผ่อนเต็มที่ อ่ะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราลองกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันค่ะ อันนี้ก็จะมีแฮนด์เปิดออกมานะ เวลาที่เรา เอ่อ ปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็มีโลโก้ BYD อยู่ข้างบนด้วย ก็ดูเท่อยู่นะ ขณะเดียวกันมันก็เช็คง่ายว่ารถเราล็อกหรือยัง แต่คนข้างๆก็จะรู้เหมือนกันนะคะ ว่ารถเราล็อกหรือว่าไม่ล็อก อ้าว พอขึ้นมานั่งนะคะ Welcome Seat ก็จะเถิบรถ อ่า เถิบเบาะนะคะ เข้ามาใน position ที่เราเซตไว้ให้ สะดวกสบายมากเลยนะ เพราะเวลาที่ อ่า อย่างโดยเฉพาะเชงตัวเล็กอย่างเงี้ย เบาะมักจะต้องเลื่อนมาข้างหน้าเยอะ เวลาที่จะลงจากรถเนี่ย มันก็เหลือที่ให้ออกเนี่ยน้อยนะคะ คันนี้เนี่ยพอเปิดปุ๊บ อ่า มีสไลด์ถอยหลังให้นะ ให้ลงได้ง่าย สะดวกเลย อ่ะ เรื่องของการปรับเบาะนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราลองตัวพรีเมียมเนี่ย ก็มีพี่ๆเพื่อนๆมาแนะนำนะว่าให้ปรับเบาะให้ห่างออกมาอีกหน่อยนึงเพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ปรับพวงมาลัยนะดันออกไกลตัวที่สุดแล้วนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยกรณีที่ถุงลมทำงาน อันนี้ก็เพิ่มระยะห่างเท่าที่สามารถทำได้โดยที่เท้าเนี่ยยัง อ่า เหยียบเบรกได้จนสุดนะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นทัศนวิสัยที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าห่างกว่านี้เนี่ย เนื่องจากตัวเตี้ยนะคะ <laughs> มันก็หรือถ้าเอนหลังไปมากกว่านี้เนี่ย มันก็จะเริ่มมอง อ่า ทัศนวิสัยจะเริ่มคับแคบละ จำกัด เพราะว่าจะมองด้านล่างของด้านนอกเนี่ยไม่เห็นละ อ่า ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แนะนำมานี้เราก็เอามาลองปรับใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันเลยนะ ตอนสตาร์ทรถก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มนะคะ ส่วนเรื่องของกระจกเนี่ยกระจกขวาไม่มีปัญหานะคะ กระจกซ้ายเนี่ยแม้ว่าเชงจะปรับถอยออกมาแล้วพอสมควรเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะปรับเข้ามาให้อยู่ในมุมที่ที่ถนัดนะคะ ที่ถนัดเนี่ยเชงก็คือจะปรับให้มองเห็นตัว handle ประตูเนี่ยทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังไม่สามารถปรับเข้ามาได้นะ มันยังเป็นลักษณะแบบที่เห็นอยู่ในจอนะคะ แต่ก็ดีขึ้นนิดนึง ต้องบอกว่าดีขึ้นนิดนึง เชงลองแล้วนะ คือถ้าสมมติว่าถอยเบาะออกไปห่างกว่านี้อีก สองสาม นิ้วอะก็ยังก็ยังยังไม่ได้อยู่ดีอ่าซึ่งจากที่เคยขับมาหลายๆคันเนี่ยอันนี้คันนี้เป็นคันแรกที่มีข้อจำกัดเรื่องของการปรับมุมนะสำหรับคนตัวเล็ก อืม เดี๋ยวไม่เป็นไรเราลองขับในเมืองแล้วก็ขับข้างเมืองกันตอนนี้ที่ขับอยู่เนี่ยจะเป็นโหมด Eco แล้วก็ตัว Regen นะคะ หรือในคันนี้เรียกว่า Energy Feedback Intensity เนี่ย อันนี้มีสองเลเวลให้เลือกคือ Standard กับ High ตอนนี้เราใช้โหมด Standard อยู่ เชงว่าเหมาะกับการขับในเมือง เพราะว่าเวลาที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ย รถจะยังไหลนะคะ ก็คือความเร็วจะค่อยๆชะลอ มันก็เหมาะกับการที่เนี่ยขับในเมืองเดี๋ยวก็มีรถวิ่งอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวชะลอ เดี๋ยวไฟแดง เดี๋ยวอะไรนะ มันก็จะได้ค่อยๆไหล ค่อยๆปล่อยไป ทีนี้ถ้าเราลองใช้เป็นโหมด High สมมติเราถอยเท้าออกจากคันเร่งนะคะ รถมันก็จะมีการหน่วงความเร็วลงมาแบบที่รู้สึกสัมผัสได้นะ คือถ้าเรานั่งมาด้วยกันอย่างเงี้ยผู้โดยสารก็จะรู้เลยว่าเราถอยเท้าออกจากคันเร่ง อ่าแต่ว่าเมื่อวิ่งที่ความเร็วไม่สูงอย่าง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย การหน่วงความเร็วลงมาเนี่ยเชงรู้สึกว่ายังทำได้ดีนะ คือไม่ได้มีอาการหน้าขมำนะคะ คือทุกคนรู้อะว่าคุณถอยเท้าออกจากคันเร่ง แต่ว่าไม่ได้หน่วงจนกระทั่งแทบจะหยุดแบบบางคัน ก็ยังถือว่าใช้งานไม่ยากนะ อย่างเมื่อวานนี้ที่ก๊อฟขับด้วยความเร็วสูงกว่านี้ พอถอยเท้าออกมาความเร็วเนี่ยมันจะลดลงเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญคือลดลงเยอะกว่า รู้สึกหน่วงมากกว่า ดังนั้นอันนี้เชงเข้าใจว่าเขาน่าจะมีการจูน based on ความเร็วของรถที่ทำได้อยู่ตอนนั้นด้วยนะ คือถ้าความเร็วมันไม่ได้มากอยู่แล้วอะถอยเท้าออกมาเนี่ยมันก็จะลดลงมาระดับหนึ่ง แต่ถ้าความเร็วมันสูงอะมันก็จะลดฮวบกว่า จะเห็นในคลิปตอนนี้นะว่ามันมีอาการแบบเด้งๆนิดนึง คือถ้าเปรียบเทียบความรู้สึกที่ขับตัวพรีเมียมกับ Performance เนี่ย เชงรู้สึกว่าตัว Performance ที่ขับอยู่เนี่ยจะมีความแข็งมากกว่า ตัวพรีเมียมเขาจะมีความนุ่มกว่านี้ ส่วนตัวก็ชอบพรีเมียมมากกว่านะคะสำหรับการขับในเมืองรู้สึกว่านุ่มนวลกว่า ไม่ย้วยกระชับ คันนี้กระชับแต่จะออกไปทางแข็ง แล้วก็สำหรับน้ำหนักพวงมาลัย คันนี้เนี่ยสามารถเลือกได้สองระดับนะคะ จะอยู่ที่ Vehicle Settings อ่าแล้วก็มาที่
นี่ไง steering mode
อ่า ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ที่ Smart Chassis เลย อ่า ตรง Steering Mode นะคะ เลือกได้เป็น Comfort กับ Sport นะคะ ถ้าเป็น Comfort เนี่ยก็จะเบากว่าลงมาอีกนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าก็เบาไปนิดนึง แต่ไม่ได้เบาเวอร์นะ ถือว่าโอเค อ่า ทีนี้ลองเทียบกับโหมด Sport พอเป็นสปอร์ตเนี่ยรู้สึกว่าจะมีน้ำหนักมากกว่า ส่วนตัวแล้วชอบกลางๆระหว่าง <laughs> Comfort กับสปอร์ตนะ ถ้าเป็น Performance เนี่ย แต่คิดว่าช่วงที่ขับข้ามจังหวัดเนี่ยสปอร์ตน่าจะดีค่ะ อ่า อย่างขับในเมืองติดไฟแดงอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยไหลได้ แต่มันก็จะ smooth เหมือนที่เราเคยขับรถสันดาปเลย ไม่ได้ต้องปรับตัวอะไรมาก ตัว display ของคันนี้เนี่ยก็ถือว่าใหญ่ดีนะคะ โดยเฉพาะตัวเลขสำคัญที่เราต้องการดูเนี่ย เขาทำออกแบบมาให้ใหญ่แบบดูง่ายๆเลย ก็คือเรื่องของความเร็วแล้วก็ การใช้พลังงานนะคะ นอกเหนือจากดูตรงนี้ก็สามารถดูตรง Head Up Display ได้ด้วยนะ ซึ่งเขาก็ทำขนาดของตัวหนังสือ อ่า ความเร็วเนี่ยทำมาได้ใหญ่ดี ดูชัดเจนดูง่ายนะ ไม่ต้องละสายตาออกจากถนนเลย ตอนนี้เราก็จะขับออกนอกเมืองเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่านทางเส้นทางทางหลวงดอยขุนตาล ตรงนั้นเนี่ยก็จะได้ทดสอบ อ่า การขึ้นเขาลงเขาแล้วก็เลี้ยวโค้งกันนะคะ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เพราะเรื่องสมรรถนะนี่เขาให้มาเหลือๆอยู่แล้ว แต่การที่ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็น่าจะช่วยให้มั่นใจยิ่งขึ้นนะเวลาที่เข้าโค้ง อย่างตอนนี้เนี่ยขับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย บนพื้นคอนกรีตเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ แล้วก็ช่วงที่ถนนมันมีความเป็นคลื่นเล็กน้อยเนี่ย ก็สัมผัสได้นะ เนี่ยมันก็จะเด้งๆนิดนึงเห็นไหม แล้วผู้โดยสารเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกคล้ายๆกันนะครับ มันจะออกแนวแข็งๆหน่อย เวลาผ่านพื้นคอนกรีตแล้วมีรอยต่อเนี่ย
อืม เนี่ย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 
อ่า
<laughs> ชัดเลยช่วงแบบว่ารอยต่อสะพาน ก็มาถึงทางหลวงดอยขุนตาลแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงขับลงยาวๆ ตอนนี้ก็ใช้โหมด Eco อยู่ ตอนเข้าโค้งลงก็รู้สึกว่าควบคุมได้ง่ายค่ะ ไม่รู้สึกกังวลนะคะ อันนี้ก็ลงด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เก้าสิบ นิดๆ เราสามารถเข้าโค้งแล้วก็อยู่ในลายได้อย่างมั่นใจ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปใช้โหมด normal บ้างนะ ตรงโหมดนะคะ ก็จะมีโชว์อยู่ที่จอนะคะ ให้เรารู้อยู่ตลอด เดี๋ยวลองเปลี่ยน Regen Mode นะคะ เป็น High อ่า จะเห็นว่าพอเป็น Regen Mode High เนี่ย พอเชงถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ย ความเร็วนี่ก็จะลดลงแบบสัมผัสได้นะคะ เดี๋ยวลองอีกทีนะ เนี่ย อ่าแต่ก็ช่วยได้นะ อย่างเงี้ย คือข้างหน้าเขาเริ่มชะลอ เขามีคันข้างหน้าช้า ตอนนี้เราเปิดหรือปิดโหมด iTrack อยู่นะ
ตอนนี้เปิดอยู่
อ่า
อ่ะเดี๋ยวลองปิดให้ดู
รู้สึกว่าจะต้องพยายามควบคุมรถมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อไม่มีโหมด iTrack ช่วย แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากนะ แค่ต้องโฟกัสมากขึ้น ถ้าต้องการให้ขับขี่แล้ว smooth เหมือนแบบมีโหมด iTrack อยู่ คือตัว Performance เนี่ยค่ะ เป็นขับขี่แบบ four wheel drive แล้วก็จะมีโหมด iTrack มาให้นะคะ อันนี้เมื่อวานเราก็มีลองไปขับทดสอบการเข้าโค้งนะคะ ลาดชันเส้นทางเชียงใหม่ปายมา อันนั้นก็เห็นได้ชัดนะว่าโหมด iTrack เนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง วันนี้ที่ลงดอยขุนตาลเนี่ยก็มาลองใช้ดูด้วย แต่ว่าโค้งเนี่ยมันจะไม่ได้แคบแล้วก็ต่อเนื่องกัน แบบไม่มีระยะพักเลยแบบที่ที่ปายนะ อันนี้มันก็โค้งไปแล้วก็ค่อยโค้งมา แต่ก็ยังรู้สึกถึงความต่างอยู่นะก๊อฟ
ใช่ คือถ้าเป็นการเข้าโค้งที่แรงๆหน่อย จะรู้สึกได้ชัดขึ้นเลย ว่าแรงที่เราต้องบังคับพวงมาลัยเนี่ยมันต่างกัน ความ smooth นี่ต่างกันเยอะเลย
ค่ะ
สมมุติขับเส้นทางปายนี่เจอโค้งเป็นร้อยโค้งตลอดทางเนี่ย ไอ ความรู้สึกที่มันช่วยเราให้เข้าโค้งง่ายขึ้นนะมันก็ทำให้เราเหนื่อยล้าน้อยลงนะครับ ซึ่งไอระบบ iTrack เนี่ยเป็นระบบช่วยปรับแรงบิดแบบอัจฉริยะนะครับ เขาก็จะดูจากสถานการณ์ต่างๆว่า จะใช้แรงบิด เท่าไหร่ในแต่ละล้อนะครับ
อ่า
มันจะมีตัวเซ็นเซอร์จับความเร็วในแต่ละล้อไว้อยู่
ค่ะ มันก็เลยทำให้เวลาเข้าโค้งเนี่ยเขาช่วย balance ให้แบบความเร็วเนี่ยมัน smooth ด้วยนะเป็นคนที่นั่งมาด้วยก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างสบาย ในอย่างเวลาที่พอเราใช้โหมด Regen ที่เป็นตัว High นะคะ แล้วก็ ถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยนี่เราสามารถ generate พลังงานกลับมาได้เยอะเลยนะ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลวัตต์นะเมื่อกี้
แต่เท่าที่เมื่อวานตอนที่ขับ พวกทางโค้งทางปลายๆนะครับ
อืม
คือถ้าเราเปิดโหมด iTrack เนี่ย เวลาเราวิ่งตามลายเส้นนะ มันทำได้ง่ายมากเลย แต่ถ้าสมมุติเวลาเราปิด iTrack เนี่ย ถ้าเราจะให้มันเข้าโค้งแบบ smooth บางทีเราอาจจะต้องกินเลน แต่ถ้าเปิด iTrack นี่แบบ รักษารถให้วิ่งตามลายเส้นจราจรได้แบบง่ายๆเลยนะ คือเราขับตามคันหน้าไป สองสาม คัน คันหน้านี่ขับ ตัดลายตลอดเลย
ใช่ แต่เรานี่ไม่ต้องเลย ถือว่า iTrack นี่ทำมาใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานได้ดี โหมด Regen ของคันนี้เนี่ยเชงก็ชอบนะ คือตัว Standard เนี่ยมันก็จะไหลๆเหมือนรถสันดาป ส่วนอยากเวลาที่อย่างเงี้ยลงเขาแล้วอยากให้มันชาร์จไฟเข้าไปเยอะๆ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากการที่มันหน่วง อ่าช่วยเวลาที่เราลงเขาเนี่ยเพื่อที่จะลด ลดการพึ่งพาเบรกเนี่ย อันนี้ก็ทำได้ดี เพราะว่าตัว High ของเขาเนี่ยเวลาถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ย แม้ว่าจะหน่วงมากกว่าตัว Standard เนี่ย ก็ยังไม่ได้เป็นการหน่วงที่น่าชะงักนะ เออรู้สึกว่า ถ้าคุณย้ายจากรถสันดาปมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ย คันนี้ก็เป็นคันที่ปรับตัวได้ไม่ยากค่ะ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็น เรายังอยู่โหมด normal นะคะ เดี๋ยวเราไปลองโหมด sport กัน เวลาเปลี่ยนโหมดเนี่ย ตัวแผงควบคุมเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็จะเลื่อนมือมา คลำๆดูเนี่ยเราก็จะเจอ ที่เปลี่ยนโหมดนะคะ ก็สามารถที่จะเลื่อนนิ้วเลือกโหมดได้นะคะ แล้วก็ดูที่หน้าจอได้เลย พอเป็นสปอร์ตเนี่ย ด้านขอบหน้าจอด้านบนเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ดูง่ายนะคะ พอเป็นสปอร์ตนี่เหยียบนิดนึงก็ไปเลยนะ เร็วสั่งได้แล้วก็ค่อนข้าง sensitive เลยนะคะ ในการเหยียบคันเร่ง คือเหยียบไปนิดนึงก็ไปเลย แล้วก็พอถอยออกมาหน่อยนึงเร็วก็ลดลง เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าจะขับให้ smooth เนี่ย เราก็ต้องกะเกณฑ์น้ำหนักในการเหยียบดีๆนะ ในชีวิตประจำวันเชงคิดว่าเชงคงไม่ค่อยได้ใช้ละโหมดสปอร์ตสำหรับคันนี้นะ เพราะว่า Eco นี่ขับในเมืองก็สบายๆละ หรือขับทางลาดชันประมาณเนี้ยดอยขุนตาลเนี่ย normal ก็โอเค แต่พูดถึงพอใช้สปอร์ต อ่า โหมดขับขี่แบบสปอร์ตนะคะ เข้ากับ regen แบบ high เนี่ย มันก็เข้ากันนะก๊อฟ
อืม มัน มันก็จะเหมือนรถที่เป็นเครื่องยนต์อะ เวลาเราขับสปอร์ตแล้วเรายกเท้าออกจากคันเร่งอะ มันจะมีอาการประมาณนี้เลย
ตอนนี้ก็ขับมาได้ เก้าสิบห้า กิโลแล้วนะคะ เริ่มรู้สึกว่าเมื่อยบริเวณนิ้วมือนิดนึง เพราะว่าคันนี้เนี่ยตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างวงหนานะเนี่ย มันก็เลยเมื่อเทียบกับนิ้วสั้นๆของเชงก็จับแล้วมันเลยเมื่อยง่ายนิดนึง ก็ถ้าใครจับตำแหน่ง เก้านาฬิกากับ สามนาฬิกาแล้วรู้สึกเมื่อยเหมือนกันอาจจะลองขยับลงมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นตำแหน่ง สี่นาฬิกา แปดนาฬิกา ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจับแล้วสบายขึ้น เดี๋ยวเรามาลองโหมด Adaptive Cruise Control กันค่ะ คันนี้นะคะก็เลือกได้ว่าจะใช้เป็น Adaptive Cruise Control อย่างเดียว หรือว่าจะใช้งานร่วมกันกับ Lane Centering ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองแบบแรกก่อนก็คือ Adaptive Cruise Control อย่างเดียว ก็จะกดที่ปุ่มนี้นะคะ ปึ๊บ พอกดแล้วเนี่ยก็จะมีเลขสีเขียวนะคะขึ้นที่มุมขวาบนของหน้าจอนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ toggle up เพื่อที่จะเพิ่มความเร็ว อันนี้ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการใช้ Adaptive Cruise Control อย่างเดียว เดี๋ยวลองแบบมี Lane Centering ด้วยนะคะ เวลาเราอยากใช้ Adaptive บวก Lane Centering เนี่ยก็คือให้รถเนี่ยทั้งจัดการเรื่องความเร็วแล้วก็ make sure ว่ารถเนี่ยอยู่กลางเลนนะคะ อ่า อันนี้ เราก็จะกดที่ปุ่มนี้ค่ะ อ่า เมื่อกดที่ปุ่มนี้นะคะ สัญลักษณ์สีเขียวเนี่ยจะขึ้นสองอัน ก็คือเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ Lane Centering อันนี้เขาก็ลดความเร็วตามรถคันข้างหน้านะ อ่า เดี๋ยวดูซิข้างรถคันข้างหน้านี้เหมือนจะจอดจะสนิทแล้วนะ อ๋อ ยังไหลนิดหน่อย อ่า แล้วก็พอเขาเริ่มวิ่งออกตัวนะคะ รถก็วิ่งออกตัวตาม ค่อนข้าง smooth อยู่นะคะ แต่เมื่อกี้เราก็มาด้วยความเร็วค่อนข้างต่ำ ตอนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยจะเป็น Adaptive Cruise Control อย่างเดียวนะ ซึ่งคันนี้เลือกได้ว่าจะใช้เป็น Adaptive Cruise Control บวกกับ Lane Centering ก็ได้ หรือจะใช้แต่ Adaptive Cruise Control ผมเลือกได้ทั้งสองแบบ ส่วนระยะห่างจากรถ สี่ ระดับเนี่ยก็มีให้เลือกเพียงพอ ฉันคิดว่าระดับ สอง ก็ค่อนข้างโอเคนะ เดี๋ยวขอลดเป็นระดับ สอง นะคะ อืม พอเลเวล สาม นี่ก็รู้สึกว่าห่างกับคันหน้าพอสมควรเลย แต่อย่างไรก็ตามเวลาที่เราวิ่งด้วยความเร็วสูงอะค่ะ เราก็ควรที่จะเว้นระยะห่างจากรถคันข้างหน้าไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าระยะเบรกที่ต้องใช้เนี่ย มันก็แปรผันตามความเร็วที่เราใช้เลยอะค่ะ ยิ่งความเร็วเยอะ ระยะที่ต้องใช้เบรกก็ยิ่งเยอะ ทีนี้เวลาที่เราใช้โหมด Lane Centering เนี่ย บางช่วงของถนนเนี่ย ถ้าเส้นเลนเนี่ยมันจางมากๆนะคะ รถก็จะจับมันไม่ได้นะ โหมดตัว Lane Centering เนี่ย จากที่เป็นสีเขียวเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีเทานะคะ มันก็จะ Gray out แต่ตอนนี้มันยังเขียวอยู่นะ ก่อนหน้านี้มันมีช่วงหนึ่งมันก็สีเทาไปเลย แล้วเดี๋ยวพอมันกลับมาจับเลนได้เนี่ย มันก็จะกลับมาทำงานเป็นสีเขียวให้เราเพราะฉะนั้นเวลาขับรถนะคะ ก็ต้องคอยเช็คเรื่อยๆด้วยนะคะ ว่า Lane Centering ยังทำงานอยู่หรือเปล่าอ่า เข้าโค้ง ตอนนี้ที่เข้าโค้งนะคะ ก็ไม่ได้เหยียบเบรกหรือคันเร่งเลยค่ะ รถเนี่ยปรับความเร็วให้เอง เมื่อกี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้า นะคะ ถึง หนึ่งร้อยสิบ รู้สึกว่าตอนการปรับความเร็วเข้าโค้งของรถตอนที่เราใช้โหมด Adaptive Cruise Control คู่กับ Lane Centering เมื่อกี้ มีช่วงที่ลดความเร็วฮวบฮาบนิดนึงเหมือนกันนะ คือไม่ถึงกับตกใจอะ แต่รู้ว่า อ่า มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนกับที่เราใช้เท้ากดคันเร่งเอง แต่ในแง่ของความมั่นใจเนี่ยก็ยังค่อนข้าง ค่อนข้างโอเคนะคะ
ตอนนี้จะลองระบบช่วยเตือนหากออกนอกเลนนะครับ ตอนนี้เปิดไว้ทั้งหมดเลย ซึ่งมันจะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็น warning คือเตือนอย่างเดียว หรือว่า prevention คือ prevention เนี่ย ถ้าเกิดเราจะออกนอกเลนพวงมาลัยมันจะช่วยดึงกลับให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ boost เนี่ยก็คือให้ทำงานทั้งคู่เลยทั้งเตือนทั้งดึงกลับ ข้างล่างก็จะเป็นให้เลือกโหมดที่จะเตือนนะครับ ว่าจะมีแค่เสียงเตือนหรือว่าสั่นอย่างเดียว หรือว่าทำงานทั้งสองอย่าง เดี๋ยวลองขับแบบเหยียบเส้นดูนะครับ มันจะร้องเตือนแล้วที่พวงมาลัยก็จะสั่นแล้วก็ดึงกลับ
ใช่ ซึ่งโอเคนะคะ เนี่ยมันจะสั่นก่อนแล้วมันก็จะค่อยๆดึงกลับ มันก็ค่อนข้าง smooth อยู่ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ใครอยากจะเปิดไว้เพื่อเอาไว้คอยเตือนก็เปิดไว้ได้ หรือหากไม่ชอบก็สามารถปิดได้นะครับ ทีนี้มันจะมีพวกระบบ Active Safety อื่นๆนะครับ เนี่ยพวก Automatic Emergency Braking เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยบางทีที่เราขับในเมืองนะครับ แล้วมันช่วยเราเบรกก็อาจจะอันตรายต่อรถข้างหลังเหมือนกันนะครับ ถ้าขับขับอยู่เนี่ยแล้วมีอาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์มาขับใกล้ๆ แล้วรถมันไม่รู้อ่ะ นึกว่าเรากำลังจะไปชนมอเตอร์ไซค์มันเบรกกระทันหันขึ้นมาแล้วคันหลังเขาเบรกไม่ทัน มันก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ก็อาจจะปิดไว้ ตอนนี้ก็คือปิดพวกระบบช่วยเบรกไว้นะครับ มาดูอุณหภูมิกระจกหลังคานะครับ ตอนเนี้ยอากาศข้างนอกเนี่ย ยี่สิบเก้า องศานะครับ แต่ว่าแดดค่อนข้างแรง ซึ่งอุณหภูมิของกระจกตอนนี้อยู่ไม่เกิน สามสิบสอง องศานะครับ ประมาณ สามสิบ ด้วย เดี๋ยวเราหันขึ้นไปทางกระจกอย่างเดียวดีกว่า ยี่สิบเก้า เองนะครับ เมื่อกี้ที่มัน สามสิบ กว่านั่นคือมันบริเวณแดดที่โดนเบาะนะ เดี๋ยวลองเอามือจับดู มือจับนี่แทบจะไม่ไม่อุ่นเลยนะครับ เพราะว่าข้างนอกมันก็อากาศไม่ร้อนด้วย
ใช่ ข้างนอกก็ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเก้า องศาค่ะ
คือเท่าที่สังเกตนะครับ ตั้งแต่ใช้คันพรีเมียมเนี่ย แล้วก็คัน Performance คันนี้ ด้านบนนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ คือถ้าเราขับพวกทางต่างจังหวัดเนี่ย ที่เวลาเราขับนะ มันก็จะมีลมผ่านหลังคานะ มันก็ช่วยระบายความร้อนก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความร้อนจากหลังคานะครับ แต่ถ้าเวลาที่เราขับในเมืองเนี่ย แล้วแดดร้อนๆ รถติดๆนะครับ ไอตอนนั้นน่ะถึงจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีไอร้อนจากด้านบนลงมานะครับ
สำหรับใครที่ปกติแล้วเนี่ยการใช้รถเนี่ยจะเป็นการขับคนเดียวซะส่วนใหญ่นะ ก็สามารถที่จะเซตเรื่องของประตูให้เวลาที่เราปลดล็อกด้วยรีโมทเนี่ย มันจะปลดล็อกเฉพาะประตูฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะ door driver side only อันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยนะคะ สามารถเซตได้ หรือถ้าปกติมากันเป็นครอบครัวมากันสองคนขึ้นไปก็ค่อยเลือกเป็น all door อันนี้ก็จะมีภาพประกอบให้ดู แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันที่จะมีเฉพาะรุ่น Performance นะคะ ก็คือปุ่มกดล็อกนะคะ กันเด็กเปิดประตูจากข้างในรถเนี่ย จะมีให้ที่บริเวณประตูฝั่งคนขับเลยนะคะ ก็สามารถกดได้ง่าย แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ย อย่างเช่นรุ่นพรีเมียมอย่างเงี้ย ก็จะต้องไปทำการล็อกหรือปลดล็อกเนี่ยที่ตัวประตูด้านหลังเองนะคะ อันนี้ก็สะดวกขึ้น สำหรับความรู้สึกนะคะที่ได้ลองขับตัว Performance เนี่ยเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขับทั้งในเมืองแล้วก็ขับข้ามจังหวัดมาเนี่ย อันเนี้ยก็รู้สึกว่าเป็นคันที่ขับสนุกนะคะ อ่า พละกำลังที่ให้มาเนี่ยมันเหลือๆ คือมันเหลือ เหลือจริงๆ จริงๆตั้งแต่รุ่นพรีเมียมที่ได้ลองอันนั้นก็เหลือๆอยู่แล้วนะ คันนี้เนี่ยคือตอนที่ใช้โหมดสปอร์ตเนี่ย ถ้าเหยียบคันเร่งนิดนึงเนี่ยก็ความเร็วมันเร็วสั่งได้เลย มันก็ไปเลยนะ เลยคิดว่าในการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปอาจจะไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตบ่อยขนาดนั้น แล้วก็เรื่องของตัว feel การขับขี่เนี่ยของพรีเมียมกับ Performance เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ตัวพรีเมียมเนี่ยเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ แล้วก็ตัว Performance เนี่ยเขาเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็มีโช้คแบบ เอฟ เอส ดี ก็รู้สึกว่าตัว Performance เนี่ยจะมีความแข็งกว่านิดนึงนะ มีความกระด้างกว่า คือโดยรวมไม่ได้รู้สึกว่ากระด้างตึงตังจนแบบว่าหงุดหงิดรำคาญใจ แต่ว่าเวลาวิ่งเนี่ยก็จะโดยเฉพาะบนพื้นปูนเนี่ยที่มันก็จะมีช่วงรอยต่อหรือว่าพื้นผิวขรุขระอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอาการแบบว่า อ่า กระเด้งบ้างนิดหน่อยนะ ตามที่เราเห็นในคลิปไป ก็จะมีความแข็งกว่านิดนึง คิดว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ ส่วนตัวเชงก็จะชอบ feel ในการขับของพรีเมียมมากกว่านิดนึง สำหรับการขับรถในเมืองนะคะ ส่วนการขับข้ามจังหวัดที่มีการขึ้นลงเขานะคะ แล้วก็เลี้ยวโค้งไปมาเนี่ย จริงๆตั้งแต่ตอนตัวพรีเมียมเนี่ยเชงก็รู้สึกว่าเขาทำได้ดีอยู่แล้วนะ คือการเข้าโค้งอะไรต่างๆก็รู้สึกมั่นใจ แต่ Performance เนี่ยก็รู้สึกว่าทำได้ดีกว่าอีกนิดนึงด้วยนะ การใช้โหมด iTrack เนี่ยที่ให้มาก็ช่วยได้เยอะเลยในการที่ อ่า ช่วยแบ่งเบาภาระในการเข้าโค้งนะคะ ให้มัน smooth ยิ่งขึ้น แน่นอนเวลาเข้าโค้งเราต้องบังคับพวงมาลัยเอง แต่ตัว iTrack เองเนี่ยก็จะช่วยให้การเข้าโค้งเนี่ยความเร็วเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอ smooth แล้วก็รู้สึกว่า อ่า ผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยเนี่ยก็จะรู้สึกได้เหมือนกันว่ามันรู้สึกว่านั่งแล้วมันสบายกว่า ส่วนโหมด Adaptive Cruise Control เนี่ยคู่กับ Lane Centering คันนี้ใช้ได้จริง เออ ใช้ได้ดีด้วยนะคะ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคเลย คือถ้าจะขับระยะทางไกลแล้วก็ขับขึ้นเขาลงเขาเลี้ยวโค้งอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยก็รู้สึกว่ามั่นใจ เมื่อกี้เราก็ได้ลองเข้าโค้งกันที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ด้วยนะคะ โดยเปิดโหมด iTrack แล้วก็ตัว Regen เนี่ยเป็น High อันเนี้ยก็ถือว่าทำได้ดีเลย รู้สึกว่ามั่นใจ อื่นๆเนี่ยจุดที่ยังเป็น concern สำหรับเชงนะ ก็ยังเป็นเรื่องของกระจกข้างด้านซ้ายนะ ซึ่งแม้ว่าจะปรับเบาะให้ถอยออกมาแล้วเนี่ย สำหรับคนตัวเล็กประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเซนอะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้มาลองขับเองดูด้วยนะคะ เพราะว่ามุมกระจกทางด้านซ้ายก็จะไม่สามารถปรับเข้ามา อ่า ในมุมที่ปกติแล้วเชงถนัดได้ แต่ว่ากระจกอื่นเนี่ยก็โอเคไม่มีปัญหานะ กระจกมองหลัง กระจกมองข้าง ส่วนเรื่องเบาะเนี่ย ก็คิดว่าขึ้นอยู่กับสรีระของแต่ละคนด้วยนะคะ จากที่นั่งขับมาเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อยมากอะไร แล้วก็ แล้วก็สิ่งที่ชอบมากๆอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เบาะมีแอร์นะคะ ซึ่งอันนี้พรีเมียมก็มีนะ Performance ก็มี ตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่นะ มันเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความร้อนสะสมที่เกิดจากเบาะกับตัวเรา มันเลยทำให้เวลานั่งขับรถมาเนี่ยมันรู้สึกสบายตัวดี ขอบคุณที่อยู่ร่วมการเดินทางกับพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะ ก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดติดตามช่อง CG GO แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย